สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่ดี้สวัสดีครับพี่ต้อง
สวัสดีพี่แอดดี้
ว้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
วสวัสดีครับพี่แมนพี่ต้อง
สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้เราอยู่ห้อง
home theater ครับ ทั้งสอง HD HiFi
แน่นอน ยุคนี้นี่คนหันมาดูหนังกันเยอะ
เยอะเลยครับพี่
เพราะว่ามี
เยอะมาก
Netflix
ใช่
ใช่ใช่ใช่
ครับผม
Disney Plus
ถูกต้องครับแพลตฟอร์มเยอะแยะเลยครับ
อืม
ครับใช่ครับ
เยอะเลย และฟังเพลงด้วย
ใช่ stream กันมันเลยพี่
ใช่ไหมฮะเดี๋ยวนี้
ใช่
AVR นี่ก็ stream เพลงได้ด้วยนี่
ได้แล้ว
ได้
ฟังเพลง
ได้แล้ว
แล้วครับ
ได้ด้วย
ใช่ใช่
ได้แล้วครับ
วันนี้เลย มีหลายคนหากันเยอะเลยครับสำหรับลำโพงที่จะดูหนัง
ครับ
แล้วก็ฟังเพลงดีเฮ้ยมันมีด้วยเหรอในโลกประมาณนี้เพราะปกติดูหนังดีฟังเพลงแยกอีกชุดหนึ่ง
อืม
ใช่
วันนี้ HD HiFi บอกว่าอยากจะชี้เป้าเลย
ใช่พี่
เป็นยังไงครับพี่แมนครับ
อ่ะแมน
ลำโพงยี่ห้อ Focal ครับพี่ รุ่นใหม่นะฮะ รุ่น
ฮะ
Vestia ครับพี่
Vestia เลย
ใช่ครับ นี่ได้ทั้งหนังได้ทั้งเพลงเลยพี่
แน่
ครับ
ผมเชื่ออย่างนั้นเลย
ใช่
ผมรู้แล้วทำไมห้องนี้เสียงดีเดี๋ยวจะมีคลิปเสียงให้ฟัง
ครับ
เพราะอะไรรู้ไหมพี่แมนพี่ต้องเซตไง
ครับ อ๋ออันนี้มันแน่นอนเลยพี่
นะฮะพี่แมนก็คอย
ใช่ใช่ใช่
ขอบคุณครับขอบคุณ
ประกบนั่งแบบ approve แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ sound check
อ่า ใช่
ส่วนนี้นัก set up นี่
ถูกต้องครับ
โหนี่ถ้าเป็นวงการ แบบว่า PA วงการเพลงคอนเสิร์ตนี่เขาเรียกว่าตำแหน่งแบบ คุม mix อะ sound engineer
mixer sound engineer ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่เลย
ถ้าพูดถึงเป็น sound engineer ในระบบเครื่องเสียง home theater นี่พี่ต้องนี่ใช่ป่ะฮะเนี่ย
จริงๆมันก็หลักการ
ผมจะบอกเลยว่าใช่เลยพี่
นะ
ใช่ไหม
มันหลักการมันก็คล้ายๆกัน
ใช่ คล้ายๆกัน
งานนะ
ครับ
ทำอะไรบ้างเนอะหลายคนบอกเอ้าซื้อเครื่องตั้งมาก็จบจบไหมครับพี่ต้อง
ครับ
ไม่จบครับไม่จบ
ไม่ไม่ไม่
อ้าวไม่จบ
ไม่
ต้องให้คนปรับ
อย่างพี่ต้อง
นี่จริงๆปรับเองที่บ้านเหมือนมิกเซอร์ใครก็ซื้อไปก็ปรับเองได้แต่ ถ้าเป็นระบบดูหนังนี่
มันต้องเซ็ต
ต้องเซ็ต
คือมันมีอย่างนี้ครับคุณแอดดี้ตัว auto setup เนี่ยในแต่ละยี่ห้อที่ให้มาในตัวดีๆเนี่ย
ครับ
มันก็ถือว่าดีมากแล้ว แต่ทีเนี้ย เขาด้วยความชอบของแต่ละคนเนี่ยมันมี
อืม
feeling
อืม
ในการดูไม่เหมือนกันเขาเรียกว่ารสนิยม
อ่า
ฉะนั้นมันจึงมีการ custom ขึ้นมา
อ่า
ซึ่งอันเนี้ยมันต้องให้คนทำเป็นหน่อยอะไรประมาณ
ใช่
อ่า
นี้
ใช่ครับ
และนี่ก็คือที่มาที่พี่แมน HD HiFi นะฮะ
ครับ
เลยเอาแบรนด์ต่างๆมาให้พี่น้องนักเล่นเครื่องเสียงได้เลือกกันทุกแบรนด์ตามรสนิยม
ครับ
ใช่ครับ
ครับ
นะฮะอ่ะเดี๋ยวขอให้พี่แมนช่วยเล่าเรื่องของ
อ่ะ
ระบบ
ลำโพงนิดนึงระบบเป็นยังไงครับวันนี้
ได้ครับก็ชุดที่เรามาเซตห้องนี้นะฮะพี่เป็น Focal นะฮะเป็นรุ่นใหม่เป็น Vestia ครับ
ครับ
ตัวคู่หน้าเนี่ยเราเป็น Vestia 3นะครับ
อ่า
3ทางนะพี่ที่เราเห็นกันและเป็นงานที่ผมว่าผลิตที่ฝรั่งเศส
อ่าครับ ยัง Made in ฝรั่งเศสอยู่
Focal แทบทุกรุ่นเลยครับฝรั่งเศสหมด
Made in ฝรั่งเศส
ใช่แล้วรุ่นนี้งานเขาละเมียดมากพี่
ครับ
ทั้งตัวตู้แล้วมีหนังด้วยนะฮะเนี่ย
อ่า
เป็นหนังนะฮะ
โอ้
นี่ครับ
ดีดีดี
ใช่ ตรงนี้เป็น Vestia Center นะครับนี่ฮะ
ครับผม ครับผม
ราคาก็หลักหมื่นนะครับก็ไม่ได้แรงมากแล้วทำฝรั่งเศส
อืม โอ้
แต่มันมีทีเด็ดรุ่นนี้คือ tweeter พี่
ครับ Tweeter คือ
ที่เราเห็นคืออลูมิเนียมแมกนีเซียม
โอ้มันได้รายละเอียดไง
ได้รายละเอียดนี่ฮะตัวนี้ที่ทำ
เขาเรียกว่าโลหะโดมโลหะอ๋อ
ใช่ใช่ทำให้ รายละเอียดของเสียงเพลงได้ดีครับ
โอ้และดูหนังด้วยก็สำคัญนะพี่นะ
ดูหนังด้วยก็ใช่ครับใช่ครับ
และ driver ครับพี่
driver เป็น Slate Fiber ครับ
อ่า
เป็นที่ใช้กับตัวรุ่นนี้
รุ่นใหม่ด้วย
รุ่นใหม่เลยครับ
เรียกว่าพัฒนามาจากรุ่นเก่า
ใช่ พี่แล้วสังเกต
นะครับเสียงเลยดีขึ้น
ตัวตู้แล้วมันละเมียดมากเลยพี่
นะเป็นงานไม้ข้างด้วยไม้จริงด้วยนะเนี่ย
ผม ใช่เป็นไม้จริงแล้วผมลูบแล้วมันรู้สึกมันไม่มีรอยมันงานมันละเอียดนะครับนี่ฮะ
อืม
นะครับแล้วก็เสียงก็ดีมากฟังเพลงได้หนังดีด้วยครับ
น่าเท่าที่ผมสัมผัสกับลำโพง
ใช่
Focal นะฮะมาพี่ต้องฮะ
เชิญครับไม่ต้องเชิญครับครับ
ครับ
ผมรู้สึกได้เลยพี่ว่า ดูหนังเนี่ยดีจะแจ้งสไตล์ Focal นี้เขาแบบว่าเฮ้ย สดจะแจ้งนะ
ใช่
แล้วก็ ฟังเพลงเนี่ยโอ้โหเนียนนี่คือทางเลือกเลยว่าเอ้ยอยากได้ลำโพงดูหนังและฟังเพลง
เนียน ใช่ คือผมเสริมนิดนึงนะบางท่านไม่ได้ดูหนังจ๋า
อืม
ฟังเพลงด้วยไงผมแนะนำ
อ่า
Focal เลยพี่
และที่พี่เล่าให้ผมฟังพี่แมนว่าเฮ้ยตัวนี้มันมี
ครับ ครับ
port ออกทั้งด้านหน้าและด้านหลังด้วย
ใช่ใช่มันมี port เนี่ยฮะที่เราเห็นกัน
ครับ
port มันมีข้างหน้าข้างหลังเลย
เออ ครับเพื่อการจัดวางด้วย
นะ จัดวางได้ง่ายขึ้น
นะครับมัน
ไม่
ผมขอเสริมอีกนิดนึง
เรียกว่า ครับ
ได้ครับพี่เชิญครับ
Focal เนี่ยตัวเนี้ยมันมีจุดเด่นในแง่ของการเลือกจาก home theater โดยหลักวิชาการนะ
ครับ
ครับ
คือมันมี Max SPL ที่ดีมาก
อืม
คือสามารถเล่นได้ มากกว่า 105 dB
คือ
อื
ผมเสริมนะคือทนความดังได้อะพี่
ม
อ่า
ที่ว่าเนี่ย Max SPL เนี่ย
อ๋อ
ครับ
อ๋
คือ
ลำโพงรุ่นนี้ทนความดังได้เท่าไหร่นะพี่
อ
มากกว่า 105 dB
ใช่
ซึ่งปกติคนฟังระยะประมาณนี้ก็
ดังถือว่าดังมาก
ถือว่าดังแล้วนะ 105 dB
ไม่ถึง 100หรอกนะ
ใช่แต่ว่า
ไม่ถึงครับพี่ 505 dB นี่ดังมากครับ
อันเนี้ยมันเป็นข้อกำหนดของมาตรฐานมานะครับ
ใช่
อ๋อ
ว่าเสียง dialogue เสียง dialogue เนี่ยหมายถึงเสียงพูด
อ่า อืม
เสียงพูดที่เราคุยกันเนี่ยแหละ
ครับ
ครับ
มันต้องอยู่ที่ 85 dB
ครับ
อืม
นะครับแล้วก็ peak จาก dialogue ถึง max เนี่ยคือ 105 dB
อืม
ซึ่ง Focal Series เนี้ยทำได้
ทำได้ครับ
อ่
ทนได้พี่
นะครับอันนี้เป็นที่ช่วยเสริม
า
ข้อดีของ
ข้อเด่นเลย
ใช่ใช่ใช่
เด่น Vestia ตัวนี้ครับพี่
นะครับ
เนี่ยฮะครับ
นะครับผม
ครับ
อืม
โอ้โหตอนนี้ก็เป็นจัดเซตระบบเป็น 5.1 อยู่
เราจัดเป็น 5.14 นะฮะ
อืม
นะ 5.1.4 B W Atmos ด้วย
ครับ ระเบียบมอสด้วยสิครับแล้วก็ตัว sub นี่เราใช้เป็น Velodyne พี่ Deep Blue 15 นะครับ
อ่า เห็นไหมเห็นไหม
นี่ฮะตัวนี้ฮะ
ครับผม
ตัวใหญ่เลยนะฮะ15 นิ้วแล้วก็ตัว
เสียงดี
AVR นี่เราเลือกเป็น ARCAM AVR 31
อ่าฮะ
นะฮะที่เราเห็นกันนะครับ
อืม
มีทุกยี่ห้อนี่ฮะแอม
ต้องถามพี่ต้องแล้วว่า
ก็หลากหลาย
หลากหลายเลยครับ
หลากหลายเลย
ยังไงฮะพี่ต้องฮะ
ครับพี่ต้องอธิบายเลยครับพี่
พี่ต้องมีอะไรบ้างฮะ
คือตอนเนี้ยเราเป็น
ครับผม
ตัวแทนของ AVR ตัวท็อปเนี่ย
อืม
แทบจะทุกยี่ห้อในประเทศไทย
อืม
ที่ขายในไทยแลนด์นะครับพี่
แล้ว ซึ่งแต่ละตัวก็จะมีจุดเด่นของเขาเอง
อืม
ครับ
นะครับจุด
อืม
ครับ
เด่นก็อยู่ที่เรา matching
ครับ
อืม
นะครับว่าชอบอะไรแต่ละตัวก็ดีทั้งนั้นแหละ
ใช่
อยู่ที่เราชอบแต่ว่าวันนี้เราเล่น Arcam
เราเลือกเป็น ARCAM นะพี่นะ
ARCAM เพื่อที่จะมาเปิดทดสอบในช่วงท้ายวิดีโอนี้
นะครับ
ใช่ใช่ครับ
ใช่
ครับ แล้วก็มีตัวไหนอีกฮะเนี่ยที่เทียบ
มียามาฮ่านะครับยามาฮ่า
ครับนี่ก็เป็นตัว A8A นะตัวท็อปเลย
อ่ะฮะ Marantz AV LV 40
นี้ Cinema 40ตัวท็อปเหมือนกัน
Cinema 40แล้วก็ EMOTIVA
ครับ
แล้วก็ EMOTIVA เป็น
ครับ
MR1
โอ
ครับ
ที่จริง้มันเลือกได้หมดเลย
เสียงดี
แล้วก็ยังมีพวก
ใช่
Onkyo ด้วยนะครับ Onkyo ด้วย
Onkyo ด้วยครับ ใช่
โอ้โหผมบอกเลยพี่น้องนาทีนี้
ศูนย์รวม
ระบบ
ใช่
แอมดูหนัง
ครับ
หาจากร้านไหนได้อะที่มาครบแบบนี้
ผมว่า
ครับ
น้อย
หายากเหมือนกันนะที่จะครบอย่างเงี้ย
ก็ต้องเป็น HD HiFi พระราม 9นี่แหละ
ใช่แล้วก็เสริมนิดนึงนะพี่ตัว
อ่า
Vestia เนี่ยเป็น Focal รุ่นเนี้ย เข้าได้กับทุก AR
เหรอฮะ
จับได้หมดเลย
ลองแล้วฮะพี่ต้องลอง
เราเซตได้
ใช่
เลยฮะ
เราเซตได้ครับเรา
ใช่ แล้ว
โอ้
เซตได้
ด้วยความไวที่เยอะของรุ่นนี้นะพี่ทำให้เข้ากับ
อ่า
AVR ได้ทุกยี่ห้อเลย
ใช่ขับง่าย
มีหลักการเรื่อง AVR ไงฮะพี่ต้องฮะ
คือหนึ่งผมจะดูที่ความไวของลำโพงก่อน
ใช่
นะครับความไวของลำโพงแล้วก็ดูว่า
อ๋อ
แอมตัวนั้นๆเนี่ย
อืม
สามารถ push ได้หมายถึงว่าเล่นได้ดีหรือเปล่าถึงระดับความดังที่ผมต้องการหรือเปล่า
อืม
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 นะครับส่วนน้ำเสียงเนี่ยเราก็มาจูนกันได้
ใช่ครับ
ด้วยซอฟต์แวร์ต่างๆของแต่ละยี่ห้อ
อืม
แต่ละยี่ห้อที่มี
ที่ให้มา
อื
ซึ่งแต่ละยี่ห้อก็
ให้เซตเอา
ม
มีจุดดีจุดเด่นกันไป
จุดเด่นของเขาเองครับครับ
อ่า
ก็อยู่ที่เราถนัดตรงไหน
ใช่
โอ้โห
ผมว่าดีหมดแหละอยู่ที่เราทำ
แต่ที่พูดไฟล์
โอ้โห
AVR ดีหมดนะพี่
ครับ
ดังๆทั้งนั้นเลย
ชั้นนำของเรานี่คือชั้นนำแล้ว
ชั้นนำครับ
มาฟัง AVR ผมอยากได้ AVR ใหม่แล้วเพราะของเก่ามันก็ถือว่าเก่าแล้วอย่างเงี้ยเฮ้ยมาฟังเทียบที่นี่ได้เลยนะ
ครับ ก็ระบบเก่าด้วยนะ ก็
สบายครับยินดีครับ
มาจิ้มได้เลยพี่ว่าจะเลือกยี่ห้ออะไร
นะอ่ะผมเอาดังๆก่อนเลยนะ
อ่าฮะ
ครับ
Marantz มีนะ
มีครับ
มี
Onkyo
มี
แน่นอนฮะ
นะฮะ EMOTIVA
มี
มีครับ
โอ้ YAMAHA
มีครับ
มี
ARCAM
มีครับ
มี
ANTHEM
มีครับ
มีแน่นอนฮะ
หมดประเทศแล้วเนี่ย
เกือบหมดละเกือบหมดละเกือบหมด
แทบจะหมดแล้วพี่ที่เรารู้จักกันนะ
สะดวกใจต่อให้ไหมอะพี่
มาเลยครับ
ยินดีครับ
ผมแทนพี่น้องคนดูเลยนะ
มาเลย
ครับยินดีมาก
สะดวกใจยินดีเลย
ยินดีเลยครับ
ยินดีมากมาก
ไม่ยากนะฮะ
สบายมากแต่ถ้าจะให้ดีแนะนำให้โทรนัดล่วงหน้านิดนึง
ครับสบายเลยครับ โทรนัดล่วงหน้าหน่อยก็ดีสักวันหนึ่ง
จะได้มีการ set up
ล่วงหน้า
อย่างเงี้ยจะได้เซ็ตรอไว้ให้เลย
ครับ
อ๋อโทรนัดล่วงหน้าเลย
ถึงเวลาก็มาฟังตัวที่ต้องการเลย
แต่ให้ดีพี่น้องเกรงใจเขาหน่อยนะฮะ HD HiFi งานเขาเยอะ <laughs> วุ่นทุกวันใช่ไหมฮะ
<laughs>
ก็ทุกวัน
คราวนี้คืออย่างนี้พี่อาจจะมีในใจมาไว้ก่อนอะเฮ้ยอยากจะ
อืม
compare เปรียบเทียบระหว่างแบรนด์ไหนกับแบรนด์ไหน
อ๋อได้ครับ
อืมก็ได้ครับก็จริงๆเลือกมาแล้วเนี่ยเห็นปุ๊บเฮ้ยพี่ผมอยากเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนให้เลยเราปิด
นะฮะ ใช
อืม
ระบบเราเปลี่ยนให้เลยแล้วก็ลองกันเลยครับ
่ ใช่ ใช่อย่างนั้นเลยฮะ
ได้หมด
มาทดสอบได้ที่ HD HiFi นี่คือเสน่ห์ณตอนนี้ที่ร้านเครื่องเสียงใครที่กำลังมองหาชุดระบบ
ใช่ใช่ ใช่
home theater home cinema มาที่นี่นี่ครบ
ใช่ครบ
จริงๆอ่ะไม่ใช่มีแค่ Focal อ่ะพี่น้องก็รู้อยู่แล้ว
จริงลำโพงมีหลายหลายยี่ห้อครับใช่ใช่ใช่
มีอีก เป็นสิบแบรนด์ในตลาดที่ดังที่สุดอยู่ที่นี่หมดซับวูฟเฟอร์ก็เอามาวัดกันไปเลย
ใช่ครับ
ครับ
หลายแบรนด์เลยพี่
นะฮะที่ผมชอบตอนนี้ sub นี่ก็มีนี่ Velodyne ด้วย
วิโรได้ครับ
อืม
นะฮะที่นี่แล้วก็มีอีกหลายยี่ห้อเลย
แล้วก็อะไรฮะ หลายยี่ห้อ
ครับ
หลายยี่ห้อเลย
นะพี่ ที่รู้จัก
อืม
แต่วันนี้เรา
ดีอยู่แล้ว
ทดสอบชุดนี้ก่อนเพราะอยากให้ทุกคนเนี่ยได้สัมผัสกับชุดดูหนังที่ฟังเพลงดีด้วยไง
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อืม
นะฮะทำได้ไหมถามนักเซต
ทำได้ครับ
ฮะเอาแบบฟังเพลงดีได้ด้วย
ทำได้ ใช่ครับ
ทำได้
ทำได้ มันอยู่ที่การ calibrate ของเรา แล้วก็ใช้ตัวช่วยนิดหน่อย นะฮะ
ใช้ตัวช่วยก็คือพวกอุปกรณ์
ครับนิดหน่อย
ใช่ครับ
แล้วก็ทักษะและประสบการณ์
ถูกต้องครับ
ครับ
อ่ะท้ายนี้อยากให้พี่แมนมีอะไรอยากฝากพี่น้องนิดนึงไหมฮะ
ก็อยากฝาก home theater ชุดนี้มากๆนะฮะไอ้ Focal Vestia รุ่นใหม่นะครับแล้วก็
ครับ
AVR ARCAM AVR 31 นะฮะ อยากให้มาลองฟังชุดนี้จริงๆ Focal นี่ผมไม่เคยเจอรุ่นใหม่ดีจริงๆพี่
ฮะ
เสียงนี่ ดีมากครับอยากให้มาฟังกันเยอะๆชุดนี้ ใครอยู่ใกล้นัดมาเลยครับหรืออยู่ไกลก็มาก็นัดได้ครับ
ขึ้นให้แล้วนะฮะ
ครับติดต่อผมโดยตรงหรือทีมงานทุกท่านเลยนะครับครับผม
ติดต่อได้เลย นะครับจริงๆข้อดีใครที่กำลังมองหา AVR receiver หรือลำโพงดีแบบนี้สามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้
ใช่ครับ
ทุกช่องทาง
ทุกแพลตฟอร์ม
ก็มีทั้งตัว Lazada
Lazada Shopee NocNoc
Shopee นะครับแล้วก็ NocNoc ครับ3 แพลตฟอร์มเลย
นะฮะ Facebook YouTube TikTok มีครบเลย
ใครไม่สะดวกมา มีหมดเลยฮะมีหมดเลยครับทุกช่องทาง
พิมพ์คำว่า
HD
HD Hi-Fi ครับพี่ถูกต้องครับ
HD HiFi เจอทุกสิ่งอย่างทุกแพลตฟอร์มที่คุณเล่นนะ
อยากได้อะไรถามพี่ดีไฟเลย เรานี่
ปรึกษา
นี่เลยปรึกษาได้เลยครับ
เราจัดให้
อย่างนี้ได้ไหมเวลาโทรมาฮัลโหลสวัสดีครับพี่แมน
ครับพี่ ครับอยู่ครับเอาอะไรดีครับลูกค้าสินค้ารุ่นไหนดีครับถามได้เลยครับ
โอ้โห โอ้โหนี่
พร้อม
ผมอยากคุยกับพี่ต้องอ่ะ
ได้เลยอ้าวพี่ต้อง
ได้ไหม
ก็ได้ครับได้ครับ
ได้หมดเลยครับ
พี่ต้องโอ้โหเอา AVR ตัวไหนดีพี่
พี่ต้องลุยเลยโทรมาปรึกษาได้เลยครับ
อ๋อโทรมาคุยเลยครับ
ฮะ
โทรมาคุยได้เลยทุกช่อง
ยินดี
ไม่มีอวยนะพูดตรงๆเลย
ทาง
ตรงๆเลยพี่
ไม่มีครับ
หลังไมค์อะไรไม่ดีบอกหน่อยนะ
ครับยินดี
อะไรดีบอกเลยนะ
ใช่เลยบอกตรงๆใช่
ก็จะแนะนำตาม ลักษณะที่ลูกค้าชอบมากกว่า
ลูกค้าชอบ
คือรสนิยมแต่ละคนไม่มันไม่เหมือนกัน
ครับใช่ครับ
เราก็จะแนะนำให้มันเหมาะกับบุคลิกที่เขาฟัง
ห้องผมเล็กๆขอเป็น bookshelf คู่หน้าได้ไหม
ได้ครับ
ได้ครับ
ได้นะ
ได้
ขายหมดเอาอย่างเงี้ย
ได้ทุกอย่างพี่
เอาเดโอ้โห
ครับผม
อืม
แต่ถ้ามาที่นี่คุณได้เทียบแน่นอนนะครับอ่ะวันนี้เดี๋ยวไปฟังฉาก
ใช่
เสียงร้องเอาเรื่องนี้เลย
ได้ครับ The Greatest Showman
อ๋อ
ได้เลย ท้ายๆนะพี่นะโอเค
อือฮึ
Never enough โอ้โหเสียงไม่มีเลยเนี่ย
ประมาณนั้นเลยครับพี่ <laughs> สิ
เพลงไว้ set up เลย
ครับ
นะฮะสักเพลงหนึ่งเปิดเสร็จแล้วเดี๋ยวขอหนังแบบยิงแบบดุๆหน่อยดูดิ
อือฮึ
Focal เอาไหวไหม
ได้ได้ครับ
ได้ครับ
เสียงร้องฟัง Focal เป็นไง
ได้ครับพี่
นะฮะและหนังดุๆ
ครับ
ได้ครับ
มาอัดให้หน่อยนะฮะกับ Sub Velodyne และ Arcam เลย
ได้ ยินดีครับยินดี
แน่นอนฮะ
วันนี้เราเปิดกับ Arcam แล้วก็ Sub Velodyne แล้วก็ Focal Vestia นะครับ
เอเชียรุ่นใหม่
ครับ
นะครับขอบคุณพี่มากนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
โอ้ขอบคุณที่ AudioNice
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
มาเยือนครับแน่นอนห้ามพลาดครับพี่น้องชุด home theater home cinema นึกถึง HD Hi-Fi มีครบทุกสิ่งที่คุณสามารถเทียบได้อย่างที่จะหาร้านใดๆในประเทศไทยได้ยากแน่นอนวันนี้ Audio Night ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
May I present the Swedish Nightingale, Miss Jenny Lind.
I'm trying to hold my breath. Let it stay this way. Can't let this moment end. You set off a dream in me, getting louder now. Can you hear it echoing? Take my hand, will you share this with me? 'Cause darling, without you, all the shine of a thousand spotlights, all the stars we steal from the night sky will never be enough, never be enough. Towers of gold are still too little. These hands could hold the world, but it'll never be enough, never be enough for me.
Never, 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 never for me, for me. Never enough, never enough, never enough for me, for me, for me.
โอ้พี่น้องฮะ สดๆเลย
ครับ
ผมว่าสุดยอดมากพี่ต้องเซตได้
ขอบคุณมากครับ
ผมไม่เคยฟัง Focal ดูหนังเสียงดีเท่านี้เลยพี่ต้อง
ครับยินดีมากๆครับขอบคุณมากๆครับ
โอ้โหนี่อัดบันทึกนี่รายการเราจะจบแบบเสียงนี่แบบสะใจจริงๆ
ครับ
เล่นเอานั่งไม่ติดเลย
ครับขอบคุณมากครับ
นะฮะขอบคุณมากๆพี่น้องอย่าลืมมาที่นี่ด่วนเลยครับเสียงดีมากๆอยากให้ทุกคนได้ฟังครับ
ครับผมขอบคุณครับ
เสียงดีจริง